สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Annabelleroom และกล่องสุ่มวันนี้นะคะ ก็จะพาเพื่อนๆไปเป็นนักสืบไปพร้อมๆกันกับ Detective Dazey หรือว่านักสืบ Daisy นั่นเอง กล่องนี้ก็จะเป็นของแบรนด์ Heat Up นะคะ ที่หน้ากล่องก็จะมีเจ้าหนูน้อย Daisy ตัวใหญ่ตัวนี้เลย
และเนี่ยคือเดซี่ เด็กที่ฝึกงานเป็นนักสืบ เธอจะเดินทางผ่านโลกเรื่องราวในเวลากลางคืน และไม่ว่าเธอจะเข้าไปในโลกไหน รูปลักษณ์ของเธอก็จะถูกเปลี่ยนไปตามเรื่องราวในโลกนั้นๆด้วย ช่อผมสามช่อบนหัวของเธอนั้นแทนสถานะการสืบสวนของเธอในโลกเรื่องราว ได้แก่การสำรวจ การวิเคราะห์ แล้วก็การตัดสินใจ ยิ่งผมของเธอยุ่งมากขึ้นเท่าไหร่ ก็แปลว่าเธอเข้าใจโลกนี้มากขึ้น และมีประสบการณ์มากขึ้นแล้วล่ะ
และในซีรีส์นี้ก็มีชื่อว่า Lost in Filming Site หรือว่าหลงอยู่ในสถานที่ถ่ายทำนั่นเองค่ะ ซึ่งเราจะพาเพื่อนๆไปที่โรงละครเก่าแก่แห่งหนึ่ง ที่มีคดีดังปริศนาเกิดขึ้น
ณ โรงละครที่เก่าแก่ที่สุดในเมือง ประกาศ ประกาศ เสียงระฆังแห่งเวทีกำลังดังขึ้นอีกครั้ง คณะเต้นรำชื่อดัง พร้อมทวงคืนเวทีอันเป็นตำนาน กับการแสดงสุดยิ่งใหญ่ The Nutcracker เตรียมพบกับการกลับมาของราชินีแห่งเวที ที่หวนคืนสู่แสงไฟ หลังอำลาวงการไปอย่างไม่มีใครคาดคิดเมื่อ สาม ปีก่อน จากอุบัติเหตุสะเทือนวงการ มิสคลาร่า ค่ำคืนที่เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์และการเต้นรำที่ตราตรึงใจจะกลับมาในเร็วๆนี้ จงจับตาดูให้ดี ผู้คนมากมายต่างอยากรู้ว่าหลังจากเหตุการณ์ร้ายแรงครั้งนั้น คลาร่าจะสามารถกลับมาทวงคืนความยิ่งใหญ่บนเวทีได้หรือไม่ เหล่าแฟนคลับที่กระตือรือร้นต่างเริ่มต่อคิวข้ามคืนเพื่อเข้าร่วมชมละครเต้นรำในครั้งนี้ เมื่อแสงไฟเริ่มมืดลง เสียงเพลงอันไพเราะก็ถูกบรรเลงขึ้น แต่เบื้องหลังม่านที่ปิดอยู่นั้นกำลังมีปริศนาซับซ้อนที่รอการถูกเปิดเผยอยู่ แล้วหนูน้อยนักสืบเดซี่จะสามารถไขคดีครั้งนี้ได้หรือไม่
และตอนนี้ก็ได้เวลาเปิดกล่องนะคะ กล่องแรกก็จะขอเลือกเป็นกล่องกลางนะคะ หน้าตากล่องก็จะเป็นประมาณนี้เลย ส่วนนี้ก็คือตัวละครทั้ง เก้า ตัวที่เป็นผู้ต้องสงสัยในคดีปริศนาลึกลับนี้ ในเซตนี้นะคะก็จะมีลุ้น secret หนึ่งตัวด้วย แล้วเพื่อนๆคิดว่าตัวละครตัวไหนคือคนร้ายตัวจริง เราไปแกะกล่องหาความจริงกันเลย น่าตื่นเต้นมากๆนะคะเซตนี้เพราะว่าเขามีเรื่องราวให้ลุ้นทุกตัวเลยนะว่าแต่ละตัวมีเบื้องหลังอะไรยังไงนะคะ อุ้ยสวยเลย ตัวแรกก็สวยเลย น่ารักมาก ดูหน้าน้องดิ ตายแล้ว คือน่ารักมาก ถ้าทุกคนดูเข้าไปในตาน้องนะคะ ตาน้องจะมีประกายระยิบระยับ แล้วยังไม่พอ เขาก็จะมีประกายเล็กๆ เหมือนดวงดาวในท้องฟ้า เป็นสีขาวๆอ่ะ เข้าไปด้านในอีก คือมันละเอียดมากแววตาน้องอ่ะ และตรงขนหนูตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นขนกำมะหยี่เลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าตัวนี้คือตัวอะไร อ่ะ เราจะมาดูการ์ด ซึ่งการ์ดอ่ะ ตายแล้วตายอีก คือมันน่ารักมาก มาในธีมโรงละครนะคะ แล้วแถมการ์ดก็ยังเป็นตัวหนังแบบนี้ด้วย ประทับใจมาก ประทับใจถึงที่สุด มันมีวันที่ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีว่าแบบชื่อการแสดงอะไร แล้วก็จะมีรอยปะ ซึ่งนึกออกปะเวลาเราไปดูหนังแล้วเขาก็จะฉีกตั๋วให้เราเข้าโรงอะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ น่ารักมากทุกคน ส่วนการ์ดอีกใบอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า เหมือนแบบเป็นการ์ดรวมๆนะคะ เพราะว่าจำได้ว่ากล่องสุ่มเซตอื่นอ่ะ เราก็เคยได้ใบนี้มาเหมือนกัน ก่อนอื่นเรามาดูชื่อกันก่อนนะคะ เขาชื่อว่าวิลเลียมแรดคิงหรือว่าราชาหนูตัวร้าย เอาแล้วน้องคนนี้เขาร้ายยังไง ก่อนอื่นเลยอยากให้ทุกคนจินตนาการนะคะว่าที่นี่คือโรงละคร และโรงละครเนี่ยก็จะมีทั้งนักแสดงแล้วก็มีบทบาทที่นักแสดงได้รับอีกทีหนึ่ง เฮ้ย อันนี้มันไม่ใช่การแกะกล่องสุ่มธรรมดาแล้วนะ <laughs> มันเหมือนมาเล่านิทานอะอะ ตัวนักแสดงคนนี้เป็นผู้ชายนะคะที่เป็นลูกของเจ้าของโรงละคร และเขาก็มีความหลงใหลในบทบาทของตัวร้ายในละคร เขารู้สึกว่าบทบาทตัวร้ายเนี่ยมันช่างมีเสน่ห์เหลือเกิน เขาก็เลยขอรับบทเป็นราชาหนูตัวร้าย แล้วราชาหนูตัวร้ายนี่เป็นใครอีก ก็ต้องพูดถึงนิทาน The Nutcracker นะคะ ถ้าเกิดว่าใครเคยดูเนี่ยน่าจะอินกับกล่องสุ่มนี้มากขึ้นนะคะ ซึ่งพิมพ์ไม่เคยดู ก็พิมพ์ได้ไปอ่านเรื่องย่อๆมาแล้วนะคะ ก็เป็นการต่อสู้กันระหว่างตุ๊กตาทหารไม้กับราชาหนูนั่นเอง และสุดท้ายเนี่ยผู้ที่พ่ายแพ้ก็คือราชาหนู ซึ่งทำให้ตัวนักแสดงเนี่ยเขาไม่พอใจนะคะ เขาบอกว่าตอนจบของ The Nutcracker เนี่ยควรที่จะถูกเขียนขึ้นมาใหม่นะ ทำไมนะหรอ ไม่ใช่เพราะว่าฉันเป็นลูกของเจ้าของโรงละครนะ แต่ว่า action ของคนดูในตอนจบเนี่ยก็จะบอกความจริงกับเธอเองว่าทำไม เออ แล้วเจ้าตัวนี้นะคะ การออกแบบเนี่ยจะเห็นว่าหูทางซ้ายของหนูน้อยตัวนี้แหว่งนะคะ เป็นแผลเป็น ด้านหลังเนี่ยก็จะค่อนข้างสะบักสะบอมนิดนึง ก็จะมีเหมือนพวกรอยแผลรอยขีดข่วนนะคะ เหมือนแสดงให้ถึงการต่อสู้รบกันนะคะ ชุดนะก็จะมาเป็นแบบราชาเลย และรองเท้าก็จะมาเป็นแบบเป็นปลายแหลมนะคะ ส่วนกระดาษที่เขานั่งซ้อนๆกันตรงเนี้ยเป็นโปสเตอร์ประกาศจับนั่นเอง อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะว่าประกาศจับราชาหนูหรือว่าประกาศจับลูกเจ้าของโรงละครกันแน่ และนี่ก็คือผู้ต้องสงสัย number one นะคะ ลูกเจ้าของโรงละครจะเป็นคนร้ายหรือไม่ เราไปติดตามดูตัวละครตัวต่อไปกันเถอะ กล่องต่อมา นี่นะเหรอผู้ต้องสงสัยเบอร์สองของเรา ดูเป็นคนที่ง่วงนอนแล้วก็งุนงงไม่สนใจใครมากๆนะคะ ดูแล้วก็รู้ได้เลยว่าเขาเป็นคนทำฉากนั่นเอง แล้วก็จะยืนเป็นพวกต้นไม้ก้อนหินบนเวทีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นสนซีด้านะ แล้วก็จะมีลูกตาแปะอยู่ด้วย น่ารักมาก หน้าน้องคนนี้เขาก็จะออกแนวแบบง่วงๆชิลๆแบบดูเป็นคนชิลๆไม่สนใจอะไรนะคะ เพราะว่าชื่อของเขานั่นก็คือ Slack Bit Part Player หรือว่าตัวประกอบจอมขี้เกียจนั่นเอง หน้าตาเขาก็จะมาแบบง่วงๆเลยเนาะ แล้วก็เขาจะถือแก้วน้ำร้อน ในแก้วเนี่ยก็จะมีควันขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดีไซน์ที่ทำให้คนดูรู้สึกว่าเป็นความผ่อนคลาย เป็นการใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายอะไรประมาณนี้ เรามาดูคำพูดของเขา เขาบอกว่ากฎข้อที่หนึ่งของผู้ควบคุมอุปกรณ์ก็คือ เราต้องรักษาความสมดุลระหว่างการทำงานแล้วก็การพักผ่อน แน่นอนดูหน้า <laughs> แล้วเขาก็พูดขึ้นมาว่า ทันใดนั้น โคมไฟระย้าบนเวทีได้ทำลายท่วงทำนองที่ไพเราะ รู้สึกงุนงงไหม รู้สึกผิดหรือเปล่า จะแก้ไขมันได้ไหม เอ๊ะ เริ่มมีประโยคแปลกๆขึ้นมานะคะ โดยที่ไม่รู้ว่าที่มาคืออะไร และหลังจากนั้นเขาก็พูดว่า โชคดีที่คลาร่ากลับมาแล้ว เขามีความดีใจที่คลาร่าได้กลับมาแสดงอีกครั้งหนึ่ง ชิวกายคนนี้เป็นคนร้ายหรือไม่ เราไปดูตัวต่อไปกันค่ะ ตัวที่สามของเรานะคะ อะไรเอ่ย อู้ ออกมาเป็นตัวนี้ น้องร้องไห้ด้วย และเจ้าตัวนี้นะคะก็มีชื่อว่า Puppet Emperor หรือว่าจักรพรรดิหุ่นเชิด เขาจะแต่งตัวมาดีแบบว่าเป็นจักรพรรดิเลยนะคะ แต่ว่าบนหัวเนี่ยก็จะมีมืออันใหญ่ๆอันนึง แล้วก็จะมีสายที่คอยชักจูงเขาอยู่นะคะ สำหรับสตอรี่ของตัวนี้มันเป็นยังไง ตามเรื่องราวก็ได้บอกไว้ว่าเขาเนี่ยเป็นตัวเอกตัวจริง แต่ด้วยความที่เขาเป็นคนขี้ขลาดแล้วก็ไม่กล้าต่อต้าน ทำให้เขาถูกควบคุมโดยตัวร้าย เขาก็เลยกลายเป็นตัวเอกหุ่นเชิด แล้วเกียรติยศทั้งหมดของเขาก็ถูกแย่งไป ดูจากสีหน้าแววตาของเขานะคะ ดูเศร้ามากๆเลย แถมยังมีน้ำตาไหลด้วย ส่วนรองเท้าเขาก็หายไปข้างนึง ไม่รู้ว่าใครขโมยรองเท้าเขาไปแล้วนะเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะคะ แต่แต่แต่เขาบอกว่าความรักที่เขามีต่อคาร่าเนี่ยเป็นที่รู้จักกันดีเลย แล้วครั้งนี้เขาจะสามารถหาโอกาสรวบรวมความกล้าเพื่อทำบางสิ่งหรือไม่ ซึ่งบางสิ่งนั้นคืออะไรไม่ได้มีบอกไว้นะคะ และตัวนี้ก็คือผู้ต้องสงสัยหมายเลขสามของเรา มาดูโฉมหน้าผู้ต้องสงสัยหมายเลขสี่กัน ตาดา อู้ คนนี้เป็น ผู้กำกับแน่ๆเลย Gold Medal Director หรือว่าผู้กำกับเหรียญทองนะคะ เขาว่ากันว่าเหรียญทองเนี่ยไม่เหมาะกับผู้กำกับที่เจ้าระเบียบเกินไป แต่ผู้กำกับคนนี้เนี่ยเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็คิดนอกกรอบทำให้เขาได้เหรียญทองไป ซึ่งการออกแบบของตัวนี้นะคะ เขาก็จะมีแว่นตาใสๆมาอันหนึ่ง อันนี้ก็จะสามารถมองทะลุได้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอะเมื่อกี้แว่นมันจะติดอยู่ที่มือแบบนี้ แต่ว่า พิมพ์ทำหลุด อันนี้คือมันหลุดหรือมันหักอะ <gasps> อย่าบอกนะว่า ฉันทำมันพังแล้วน่ะ อุ้ย ขอไปติดกาวแป๊บ ตอนนี้ผู้กำกับของเราก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วนะคะ สำหรับการดีไซน์ของตัวนี้เนี่ยก็จะมีการซ่อน slate ไว้ด้านหลังด้วย เพื่อให้เป็นการแสดงถึงแบบเป็นเรื่องราวที่ลึกลับต้องหลบซ่อน และสำหรับเรื่องราวของตัวนี้นะคะ ก็มีอยู่ว่าณเที่ยงคืนของคืนคืนหนึ่ง อยู่ๆก็ได้มีจดหมายลึกลับปรากฏขึ้น โดยจดหมายเนี่ยส่งมาโดยผู้ที่ไม่ประสงค์ออกนาม ส่งมาพร้อมกับเงินก้อนโตมาให้ผู้กำกับคนนี้ และผู้กำกับเนี่ยก็ได้เอาเงินน่ะไปสะสางหนี้สินของเขาจนหมด และนี่ก็คือผู้ต้องสงสัยหมายเลขสี่ คือเราอินไปปะทุกคน <laughs> ใครไม่ซีเรียสเราซีเรียส อินมาก อินจัดบอกเลย แบบปกติกล่องสุ่มอื่นมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องเป็นราวขนาดนี้เนาะ อู้ อย่างเท่อะคนเนี้ย น่ารัก อันนี้มาเป็นแบบว่าวงดนตรีชาวร็อกนะคะ ดูกีตาร์เขาก็จะเป็นดาวเลย แล้วก็จะมีแหลมๆด้วยนะตรงเนี้ย ดูหน้าตาดิแบบน่ารักมาก หมากฝรั่งก็จะเป็นแบบอย่างนี้ ส่วนตรงเนี้ยก็จะเป็นกำมะหยี่ จะเป็นจุดเดียวของตัวนี้เลยที่เป็นกำมะหยี่ก็คือรองเท้าข้างนี้ข้างเดียว และผู้ชายคนนี้ก็คือ พังแบนส์แมนเป็นผู้เล่นดนตรีประกอบละครเวทีครั้งนี้นั่นเอง ซึ่งตัวเขานะคะมีความสัมพันธ์ทางสายเลือดกับทีมงานอีกคนนึง นั่นก็คือช่างแต่งหน้าครอบครัวของเขาเนี่ยก็คือมีกันแค่สองพี่น้องเลย เราจะเรียกว่าเป็นพี่สาวก็แล้วกันเนาะ คือช่างแต่งหน้าเนี่ยเป็นครอบครัวคนเดียวของเขาที่เหลืออยู่ เพราะฉะนั้นเป้าหมายในชีวิตของเขานะคะ ก็คือการทำอะไรก็ได้ให้พี่สาวของเขามีความสุข ส่วนข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมของเจ้าตัวนี้เนี่ย ก็คือเขามีความหลงไหลในทีมงานอีกคนหนึ่งที่เป็นนักออกแบบชุดเสื้อผ้าของละครเวทีนี้นะคะ เขารู้สึกว่านักออกแบบเนี่ยเป็นคนที่มีความจริงจัง เป็นคนมีความตั้งใจ เขาก็เลยหลงไหล คอยที่จะแบบสังเกต คอยที่จะชื่นชมนักออกแบบคนนี้อยู่ตลอดเลย แต่จนกระทั่งเขาได้มารู้ความจริงอะไรบางอย่างนะคะ เขาก็เลยรู้ว่าทุกอย่างเนี่ยเป็นแค่ภาพลวงตา ซึ่งความจริงอันนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าคืออะไร และนี่ก็คือผู้ต้องสงสัยหมายเลขห้าของเรานั่นเอง
อ่า อันนี้เป็นแฟนคลับ
น้องคนนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นแฟนคลับนะคะ เขามีชื่อว่า Wrap Moment นั่นก็แปลว่าช่วงเวลาปิดฉาก ซึ่งก็หมายถึงว่าเวลาคลาร่าแสดงเสร็จเนี่ย เขาก็จะถือดอกไม้มานะคะ เพื่อเอามาให้คลาร่า เพราะเขาเนี่ยเป็นแฟนพันธุ์แท้ของคลาร่า เขานี่รักคลาร่ามากๆ แบบว่าคลั่งไคล้คลาร่าแบบโอ้ชอบมากที่สุดเลย เธอเนี่ยบอกว่าจังหวะที่คลาร่าหมุนตัวสง่างามบนเวทีนะ มันช่างสวยงาม หน้าตาของน้องเขานะคะ ก็จะมาแบบแบ๊วๆ คือน่ารักเนาะ หน้าตาแบบดูเหมือนคนไม่มีพิษสงอะไรนะคะ ดูดิ เพราะเขาสามารถหันหัวได้นิดนึงนะ พอหันหัวมันแบบน่ารักมากอะ ดูเหมือนคนที่แบบกำลังแบบชื่นชมการแสดงอะเนาะ แล้วตาเขาก็จะเป็นวาวๆใช่ไหม พอเขายืนอย่างนี้นะคะ ตัวตรงแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะหันหัวให้ดู แบบอย่างเงี้ย มันดูแบบน่ารักมาก เหมือนมองไปมองมามองหาคาร่าเนาะ ตรงนี้ก็จะมีโบเต็มหัวไปหมดเลย ดูความน่ารักของน้องเขาดิ มีดอกไม้บนหัวหนึ่งดอกนะคะ แล้วก็ชุดก็จะมาในชุดเดรสสีเหลืองอ่อนๆแบบนี้ ด้านหลังก็มีโบด้วย น่ารักมากเลยตัวเนี้ย ดูไม่เหมือนเป็นผู้ร้ายเลย
แต่มีข้อมูลบอกไว้ว่า ยากที่จะจินตนาการได้ว่าภายใต้ความรักอันบ้าคลั่งที่เขามีให้กับคาร่าเนี่ย มันกลับซ่อนแผนการสมรู้ร่วมคิดที่วางแผนมาอย่างยาวนานอยู่ ซึ่งเราก็ไม่รู้นะคะว่าเป็นแผนการอะไร แต่ว่าน้องคนนี้ก็เลยได้กลายเป็นผู้ต้องสงสัยหมายเลขหก
ตอนนี้เราก็เหลืออีกไม่กี่คนแล้วนะคะ เราเหลืออีกแค่สามคนเท่านั้น และสาวน้อยคนนี้นะคะ ไม่ใช่ผู้ต้องสงสัยแต่อย่างใด แต่ว่าเป็นคาร่าเองที่เป็นเหยื่อของเหตุการณ์นี้ น้องหน้าตาจิ้มลิ้มมาก ดูหน้าดิ อุ้ยน่ารักใจเจ็บอะ หน้าตาเขาจะแบบหงอยๆเศร้าๆหน่อยเนาะ เพราะเขาเพิ่งเกิดอุบัติเหตุมา อันนี้ก็จะมาในชุดแบบสีชมพูไปหมด ถูกใจสิ่งนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุดบัลเล่ต์นะคะทุกคน ก็จะมีเป็นความแบบว่าแบบใสๆอะเนาะ ตรงนี้เป็นโบน่ารักมากเลย กระโปรงก็จะเป็นแบบใสๆ แล้วก็จะมีรองเท้าบัลเล่ต์ด้วย อันนี้ก็คือด้านหลังเขาจะเป็นแบบนี้ น่ารักก็น้องเหมือนเด็กอนุบาลเลย เขาก็จะอุ้มหนูน้อยมาตัวหนึ่งนะคะ ที่แต่งชุดเหมือนทหาร แล้วก็จะมีหนวดด้วย ตัวนี้น้องก็จะหันหัวได้นะคะ น่ารักมากเลย ไอเด็กอนุบาล ไอเด็กกะหล่ำปี แอบเห็นคือมันหนูมันมีหางด้วยอะแล้วแล้วหางมันอันแค่เนี้ย <laughs> น่ารักมากดี หางแค่เนี้ย เบื้องหลังของคลาร่านะคะ ก็อย่างที่รู้ๆกันอยู่ว่าเธอเนี่ยเป็นซูเปอร์สตาร์บัลเล่ แต่เธอได้ลาออกจากเวทีไปหลังจากถูกโคมไฟตกใส่โดยอุบัติเหตุ อุบัติเหตุจริงหรือเปล่า และเธอก็ได้กลับเข้ามาสู่วงการอีกครั้งนะคะ แต่ว่าจะมีใครสนใจความจริงเกี่ยวกับอุบัติเหตุนั้นจริงๆหรือไม่ เธอก็ได้แต่สงสัย และเจ้าคลาร่านี้นะคะ ก็จะบอกก่อนว่าถ้าเราได้คลาร่ามาเนี่ย จะทำให้เราเนี่ยพลาดผู้ต้องสงสัยไปหนึ่งตัว เพราะว่าผู้ต้องสงสัยนะคะ จะมีทั้งหมด เก้า คน ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยจะเป็น Secret ด้วยนะคะ หนึ่งตัว แต่ว่าถ้าเราได้คาร่ามาแทนเนี่ย เราก็จะคลาดผู้ต้องสงสัยไปคนหนึ่ง สองกล่องสุดท้ายนะคะ ในที่สุดเราก็ได้เห็นโฉมหน้าของเขาสักทีนะคะ กับ The Costumer ผู้ออกแบบชุดความลับของตัวนี้เนี่ย ที่แท้จริงแล้วเนี่ย เขาไม่ใช่แค่พนักงานที่มาทำงานที่โรงละครนี้นะคะ แต่ว่าเขาเป็นลูกชายที่เกิดนอกสมรสของเจ้าของโรงละคร เท่ากับว่าเขาก็จะเป็นพี่น้องกับเจ้าราชาหนูตัวนี้นั่นเอง ชุดตัวนี้นะคะออกแบบมาแบบเก๋เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นชุดเอี้ยมของเขานะคะ มีการแบบว่าไล่สีด้วยนะ แล้วก็จะแสดงให้เห็นเป็นเส้นๆ เหมือนเป็นเนื้อผ้าด้วย ส่วนด้านข้างเนี่ยก็จะมีเป็นผ้าแบบเป็นป่าอีกลายหนึ่งนะคะ ด้านนี้ก็จะมีตุ๊กตาหน้าตาแปลกๆอีกต่างหาก ส่วนมือของเขาเนี่ยก็จะมีเข็ม แล้วก็จะมีไหมพรมเป็นแบบเส้นไหมเนี่ยพันไปรอบๆตัวนะ ส่วนหมวกของเขาเนี่ยก็ถือว่าจ้าบไม่แพ้กันดูตรงนี้มีกรรไกรแล้วก็มีกระดุม ด้านหลังนะคะก็จะเป็นผ้าที่ปะแบบนี้ รู้สึกว่าเสื้อผ้าก็ออกมาเก๋นะ ขากางเกงเป็นขาจ้ำด้วยน่ารักอะ อ้าว สำหรับถุงเท้าของเจ้าตัวนี้ เป็นรองเท้าเป็นรองเท้า เป็นรองเท้าเก่าๆนะคะ แต่ว่าทำไมถึงเหลือข้างเดียว มันเหมือนกับ จักรพรรดิหุ่นเชิดเลยที่เขาเหลือรองเท้าแค่ข้างเดียว น่าสนใจมันเป็นประเด็นอะไรสักอย่างหรือเปล่า ตรงเส้นไหมนะคะ เขาก็จะมีความแบบขยับได้ด้วยนะ ให้มันเหมือนเส้นไหมจริงๆนะ นี่เขาก็จะขยับได้แบบนี้เลย ส่วนเจ้าตัวนี้นะคะ เราไม่ได้มีข้อมูลของเขามากนะคะ แต่เรารู้เพียงแค่ว่าเขาเนี่ยจะจมอยู่ในโลกของการออกแบบและตัดเย็บเสื้อผ้าตลอดเวลาเลย เหมือนอย่างที่นักดนตรีคนนี้บอกนะคะ ว่านักดนตรีเขามีความหลงใหลในตัวนักออกแบบคนนี้ เพราะว่าเขาตั้งใจทำงานนั่นเอง และอีกอย่างหนึ่งที่เรารู้เกี่ยวกับเขาคนนี้นะคะ คือเขามักจะมาช้าเสมอเลยในการร่วมวงบทสนทนาเนี่ย ซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเหตุผลอะไรทำให้เขาต้องมาช้าตลอด
และนี่ก็คือผู้ต้องสงสัยคนที่เจ็ด ตอนนี้ก็มาถึงกล่องสุดท้ายที่เราต้องมาลุ้นกันแล้วนะคะ ว่าเราจะได้ตัวไหน แต่บอกเลยนะว่าขอให้ไม่ได้ secret <laughs> เพราะว่า secret เนี่ยเป็นผู้ชายนะคะ แต่ว่า อีกตัวหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นพี่สาวของนักดนตรีใช่ไหม ก็จะเป็นผู้หญิง ซึ่งเราอยากได้ผู้หญิงมาก อุ้ย ผู้หญิง
แหมช่างแต่งหน้านี่ก็ไม่รู้ทำไมนะ หน้าตาดุจังเลย แล้วพอมาดูในการ์ดนะคะ นี่ The Dresser หน้าดุกว่าใน หน้าในการ์ดนี่ยิ่งดุกว่าตัวจริงอีก แต่การดีไซน์ของตัวนี้นะคะ ก็ออกมาแบบเก๋มากๆ ซึ่งเดซี่ใช่ไหม อย่างที่บอกว่าเอกลักษณ์ของเดซี่เนี่ย จะต้องมีผมที่เป็นช่อๆแบบเนี้ย สามหน่อเนี่ยทุกครั้งเลย แต่ด้วยความที่เจ้าตัวนี้เนี่ยเขาไม่มีผมช่อๆนะคะ เพราะผมเอาไปม้วนหมดแล้ว เขาเลยมีเจ้าแมวเหมียวสีดำมาตัวนึง ซึ่งนอนหลับอยู่บนหัวเธอเนี่ย แล้วก็มีผมช่อๆขึ้นมาบนหลังแมวแทน ซึ่งแบบน่ารักมาก มันเก๋นะน่ารัก แล้วก็มือก็จะถือลิปสติกนะคะ แล้วก็กระจกหนึ่งอัน กระจกอันนี้ไม่ใช่ของจริงนะคะ ด้านในก็จะเป็น พื้นสีขาวๆเฉยๆ ส่วนชุดของเขาเนี่ยเขาก็จะคาดเข็มขัดมาอันหนึ่ง เป็นแบบที่ใส่แปรงแต่งหน้าต่างๆ น่ารัก เป็นแบบแปรงแต่งหน้าจิ๋วๆ แต่ว่าทำไมรองเท้าเขาถึงหายไปข้างหนึ่งอีกแล้วล่ะ เออ ตัวละครอันเนี้ยเนี่ยเป็นตัวที่สามแล้วนะที่มีรองเท้าแค่ข้างเดียวเนี่ย แต่สำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าน่าสงสัยที่สุด และโปรไฟล์ของเธอคนนี้นะคะ ไม่ธรรมดา เขาบอกว่าผมของเธอที่ถูกดัดหยักศกหยิกๆงอๆเนี่ย ก็เหมือนกับอารมณ์ของเธอไม่มีผิดเลย เธอเป็นคนที่อารมณ์เสียขี้หงุดหงิดเหมือนกับผมหยิกๆพวกเนี้ย แต่ว่าเธอเป็นช่างแต่งหน้าที่ยอดเยี่ยมได้รับการยอมรับเลยว่าเธอเป็นช่างแต่งหน้าที่เก่ง แต่สิ่งที่มีปมทำให้น่าสงสัยก็คือ เรื่องราวของเธอกับคาร่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ เพราะว่าความลับของเธอคนนี้ ก็คือการที่เธอเนี่ยเคยเป็นนักบัลเล่ต์ที่มีชื่อเสียงมาก่อนนั่นเอง พอฟังอย่างนี้แล้วเนี่ย เพื่อนๆคิดว่าเธอน่าสงสัยไหม เธอกลายเป็นผู้ต้องสงสัยแบบแรงที่อยู่แบบต้นๆมาเลยเนาะ แล้วก็อาจจะเป็นน้องชายของเธอก็ได้ที่แบบอยากจะทำทุกอย่างเพื่อเอาใจพี่สาว แล้วก็ไปจัดการขัดแข้งขัดขาทำลายคาร่าก็เป็นได้ พี่รู้สึกว่าสองตัวเนี้ยคือน่าสงสัยที่สุดแล้วอะจากตัวละครทั้งหมด เรื่องนี้เนี่ยฟังดูแล้วก็มีปมปริศนาเงื่อนงำเต็มไปหมด หลังจากที่รู้ background ของตัวละครทุกตัวแล้วเนี่ย พิมก็จะมาเปิดเผยนะคะว่า Secret คือใครแล้วมี background มายังไง จะบอกเลยว่าปกติแล้วเนี่ยพิมจะไม่โชว์ตัว Secret นะคะ คือพิมจะโชว์แค่ตัวที่แกะมาว่าแบบแกะได้แค่ไหนแค่นั้นก็อธิบายแค่นั้นจะไม่ได้เอาตัว Secret ออกมาอธิบาย แต่ด้วยความที่เรื่องราวมันๆขนาดนี้เนี่ย เดี๋ยวพิมก็จะขออธิบายนะคะว่า Secret เนี่ยเป็นใครเป็นมายังไง
และนี่ก็คือโฉมหน้าของเขานะคะกับ Timid Scriptwriter หรือว่านักเขียนบทละครขี้อายนั่นเอง เขาเนี่ยเป็นบุคคลที่ทุกคนในโรงละครบอกว่าเขาเป็นตัวที่ไม่มีประโยชน์ที่สุดเลย เพราะว่าเขามีความทั้งแบบขี้อายแล้วก็ขี้เกรงใจ ถึงขั้นที่แบบว่าไม่สามารถควบคุมตอนจบของบทละครได้ด้วยซ้ำ แต่ว่าไม่มีใครที่จะรู้ความลับทั้งหมดนะคะ ยกเว้นเขา เพราะถ้าทุกคนเห็นจากรูปนะคะ ในกระเป๋าเขาเนี่ยจะมีกระดาษหลาย ๆ แผ่นเลย นั่นก็คือบทละครในตอนต่างๆ นั่นเอง หรืออาจจะมีความลับอะไรซ่อนอยู่ก็ไม่มีใครรู้ได้ เพราะว่าแม้แต่ตอนจบตอนสุดท้ายก็อยู่ในมือของเขา เพราะฉะนั้นเขาเนี่ยอาจจะรู้ทุกอย่างเลยแต่ว่าเงียบไว้นั่นเอง
พอได้ฟัง story เรื่องตัว Secret แล้วเนี่ย เพื่อนๆก็ยังรู้สึกเหมือนเดิมไหมว่า ผู้ต้องสงสัย number one ในใจมันก็คือยายเจช่างแต่งหน้าเหมือนเดิมนี่แหละ ฉันสงสัยเธอที่สุดเลย แล้วดูสิ คือแบบ <laughs> พอมาสังเกตคือหน้าตาเขาแบบดุเหมือนกันเลยเนาะสมกับเป็นพี่น้องกันจริงๆ เพราะงั้นคำตอบสุดท้ายในใจนะคะ พิมพ์ขอโหวตให้ยายเจช่างแต่งหน้าเป็นผู้ร้าย แต่ใดๆก็ตาม ทางแบรนด์ก็ไม่ได้เฉลยคำตอบอย่างตายตัวนะคะ ว่าใครจะเป็นผู้ร้ายตัวจริงกันแน่ เราก็ต้องขอให้เจ้านักสืบเดซี่เนี่ย สืบคดีได้อย่างราบรื่นแล้วก็หาผู้ร้ายตัวจริงให้เจอนะคะ story ทั้งหมดเนี่ยก็เป็น story ที่ให้เพื่อนๆได้คิดกันสนุกๆเล่นๆนะคะ ระหว่างเปิดกล่องสุ่มไปด้วย ก็ถือว่าเป็นกล่องสุ่มที่ดีเลยนะ เพราะว่าแบบเปิดไปมันก็ไม่น่าเบื่อเนาะ มีให้ลุ้นเรื่อยๆว่าตัวต่อไปที่ออกมามันจะเกี่ยวข้องกันอะไรยังไง มีเบื้องลึกเบื้องหลังตลอดเลย แถมตัวละครแต่ละตัวยังมีความสัมพันธ์กันเป็นญาติกันอีก ก็ถือว่าเขาวาง story ได้น่าสนใจนะคะ เป็นอะไรที่แบบว่าแหวกแนวมีการเป็นแบบนักสืบ และนี่ก็คือทั้งหมด สิบ ตัวของ Detective Dazey Lost in Filming Site
สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ทางทาง Shopee หรือ TikTok Shop จิ้มลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลย